เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ 15 ตุลาคม 2025 หัวข้อ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ข้อพระคำหลัก เยเรมี บทที่ 32 ข้อที่ 17 17 ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย นี่แน่ พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ และด้วยพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกของพระองค์ สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน อ่านพระคัมภีร์ เยเรมี บทที่ 51 ข้อที่ 15 ถึง 16 15 ผู้ทรงสร้างโลกด้วยฤทธิเดชของพระองค์ ผู้ทรงสถาปนาพิภพไว้ด้วยพระปัญญา และทรงคลี่ท้องฟ้าออกด้วยความเข้าใจของพระองค์ 16 เมื่อพระองค์เปล่งพระสุรเสียงก็มีเสียงน้ำคะนองในท้องฟ้า และทรงทำให้หมอกลอยขึ้นจากปลายพิภพ ทรงทำฟ้าแลบเพื่อฝน และทรงนำลมมาจากพระคลังของพระองค์ เนื้อหา ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลกเป็นของพระเจ้า สดุดี บทที่ 62 ข้อที่ 11 11 พระเจ้าตรัสครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้ว ว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้า นั่นหมายความว่าไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะทำไม่ได้ ในเยเรมี บทที่ 32 ข้อที่ 27 พระเจ้าตรัสว่า 27 นี่แน่ เราคือยาเวห์พระเจ้าของมนุษย์และสัตว์ทั้งสิ้น มีสิ่งใดที่ยากเกินสำหรับเราหรือ ลูกา บทที่ 1 ข้อที่ 37 ยังบอกว่า 37 เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ เมื่อใดก็ตามที่มีคนบอกท่านว่าสถานการณ์ที่ท่านเผชิญอยู่นั้นเป็นไปไม่ได้ ท่านควรรู้ว่าคนคนนั้นไม่ได้คิดว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง เมื่อท่านตั้งใจเชื้อเชิญพระเจ้าเข้ามาในสถานการณ์นั้น สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมาก ในปี 1979 เรากำลังเตรียมการประชุมใหญ่ เราเรียกการประชุมนี้ว่าการประชุมพระคริสต์ผู้ทรงไถ่ ในสมัยนั้น เราเคยจัดการประชุมใหญ่ตามเมืองต่างๆ และให้อาหารแก่ผู้เข้าร่วมทุกคน เพื่อเตรียมการประชุมใหญ่ครั้งนี้ ผมและภรรยาได้ไปที่ตลาดเพื่อซื้อวัว เราต้องการซื้อวัว3ตัวเพื่อเลี้ยงผู้เข้าร่วม แต่เมื่อได้รับแจ้งว่าราคาทั้งหมดอยู่ที่750ไนรา เราจึงกลับบ้านเพราะเราไม่มีเงิน เราทูลถามพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า เราจะทำอะไรดี เราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อวัว เราเริ่มอธิษฐาน และทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตู เมื่อเราเปิดประตู เราเห็นพี่น้องคนหนึ่งเดินทางมาไกลจากลากอส ท่านกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า หวังว่าท่านยังไม่ได้ซื้อวัวนะ ผมตอบว่า ยังครับ เราไม่มีเงิน ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าซื้อวัวไว้3ตัวสำหรับการประชุมแล้ว พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ผู้ทรงมีฝูงวัวบนเนินเขาพันลูก สดุดี บทที่50ข้อที่10 10 เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอด พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการไว้อย่างทันท่วงที พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวใดๆก็ได้ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเลวร้ายเพียงใด ศักเคียสถูกมองว่าเป็นคนบาปโดยทุกคนในเมืองของเขา อย่างไรก็ตาม เมื่อพระเยซูทรงพบเขา เรื่องราวของเขาก็เปลี่ยนไป ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงศักเคียสและทำให้เขาเป็นคนใหม่ ลูกา บทที่19ข้อที่1ถึง10 1 เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยรีโคและกำลังเสด็จผ่านไปตามทาง 2. มีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษีและเป็นคนมั่งมี 3. เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็น เพราะเขาเป็นคนเตี้ย 4. เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า ปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังจะเสด็จผ่านทางนั้น 5. เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูศักเคียสแล้วตรัสกับเขาว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน 6 แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี 7 ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป 8 ส่วนศักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมา ก็ยอมคืนให้เขา4 เท่า 9 พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย 10 เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด ท่านที่รัก ฤทธิ์อำนาจทั้งหมดในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พิภพเป็นของพระเจ้า และพระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต ชีวิตสมรส การเงิน และทุกสิ่งอื่นๆที่ท่านคิดได้ หากมีสถานการณ์เชิงลบใดๆในชีวิตของท่าน จงเชิญพระเจ้าเข้ามาในสถานการณ์นั้นโดยนำเรื่องนั้นมาทูลพระองค์ในการอธิษฐานและวางใจในพระองค์ พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตท่าน และจะทรงพลิกสถานการณ์นั้นให้กลับคืนสู่สภาพดี ประเด็นคำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ โปรดสำแดงพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน